วันนี้นะคะ ตอนนี้พ่อกำลังจะไปชักเกยอร์กับ น่าจะชักเกยอร์กับคุณครูนะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นฝั่งผู้ปกครองและอีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะเป็นคุณครูหรือไม่ก็เจอกับผู้ปกครองเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
มาดูกันว่าพ่อจะชนะไหมพ่อใส่ถุงมืออยู่นี่
นี่ไปดูเปล่า เออพาไปดูหน่อย <laughs> นี่ฝั่งเราเหรอ
อันนั้นจะเป็นฝั่งคุณครูนะคะ
โอ้โห ฝั่งคุณครูอันนี้ฝั่งผู้ปกครอง
สู่เข้าการแข่งขันของชักเกยอร์ของนี่ทุกคนจะเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะคะทุกคนชักเกยอร์แล้ว อย่าบังอย่าบังทุกคน
อย่าฟัง
อย่าบัง
เอาแล้วเนี่ยคุณพ่ออยู่ตรงนี้นะ ฝั่งนู้นเป็นคุณครูนะคะ ฝั่งนู้นเป็นอาจารย์นะ และฝั่งนี้เป็นผู้ปกครองนะจ๊ะ เอาแล้ว
คอยกรีดตรงนั้นพ่ออยู่ไหน
อ๋อ
เราต้องมายืนตรงนี้
เออ
เราต้องมายืนตรงนี้นะคะ เขาไม่ให้ยืนใกล้ไม่งั้นเขาไม่เห็น เตรียมตัวแล้วทุกคนนะ
นู่นพ่ออยู่นู่น
ตัวเล็กมาก
รอบนี้อาจารย์ชนะไปก่อนนะจ๊ะโอ้โห อาจารย์แรงเยอะจริงๆ
อาแรกก็แพ้ แล้วแต่เสียงหนูหายไปแล้ว
ตายแล้วก็แพ้แล้วนะ เดี๋ยวย้ายฝั่ง
ศูนย์
นะ
ศูนย์
เออสลับฝั่งสลับฝั่ง
สลับฝั่งให้ฝั่งสลับฝั่งครูชนะครูชนะครูชนะ
เดี๋ยวย้ายฝั่งนะทุกคน คนเยอะมาก
เราอยู่ฝ่ายผู้ปกครองนะคะ
ฝ่ายผู้ปกครองใช่ไหม ตอนนี้เหมือนว่าจะเปลี่ยนแผนนะผู้ชายมาข้างหน้าเยอะอยู่นะ เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน แล้วก็ผู้หญิงตรงกลางแล้วก็ผู้ชายข้างหลังนะ เอานะรอบนี้เปลี่ยนแผนโอ้ยโห ฝั่งคุณครูก็ตัวใหญ่นะ เขายืนกันถี่มาก แพ้จ้า พ่อเดินมาแล้ว
ตัวลอยเลย
พ่อตัวลอย
ไม่ไหว
ไม่ไหว
แรงถอย
ก็ฝั่งนู้นมีผู้ชายเยอะ
ฝั่งนู้นเขาเป็นระบบอยู่แล้วนะเขามีระบบเขายืนกันถี่มากเลยนะมึมมึม
ไอ้ฝั่งนู้นจำนวนเยอะกว่า
โอเค หมดแล้ว
ลดจำนวนให้เท่ากันล่ะ
ไป
ไม่ยอม